สวัสดีครับผมโฟกัส ศิษย์ทหารเอกโฟกัสนายกซอยเมืองยองครับ
อ่ะไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
วันนี้ซ้อมมาประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมรศักดิ์มวยไทยครับ
อยู่ที่
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอย่างนี้นะตอนนี้
ซ้อมซ้อมอยู่ในเมืองครับกับค่ายอาจารย์มรศักดิ์ครับ
หมอในเมืองเลย อ๋อไปซ้อมอยู่นั่นนะ แล้วพวกที่อยู่ที่นั่นก็ช่วยบังคับซ้อมให้
ใช่ครับมี
ตอนนี้เรา
มีพวกปรับดามีพวกอะไรครับ
อืมอายุเท่าไหร่ละ
นี่ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบห้าหกสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเนาะ
ครับ
เคยเจอกันมากี่ครั้ง
สี่
สี่ครั้ง ทั้งสี่ครั้งนี่เป็นไง
แพ้หนึ่งชนะสามครับ
อืม แล้ววันนี้มาเจอไฟท์ที่ห้า แต่วันนี้มีเข็มขัดด้วย
ครับ ครับ
คิดว่ามันนี้มาเอาชนะเขาได้ไหม
แน่นอนครับ
มั่นใจเลยนะ เขามวยสไตล์
มวยบู๊ดุดันครับ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอไฟท์ที่ห้า และล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรหัวหินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสองครับ
ร้อยสามสองวันนี้ต่อร้อยสามสิบเนาะ
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะ แล้วเข็มขัดกลับบ้านด้วย
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
หกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ร้อยกว่าไปครับ
ร้อยบวกแล้ว คนจังหวัด
คนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับทั่วประเทศครับช่วยเชียร์ช่วยกำลังใจผมนะครับก็วันนี้มาเอาแชมป์ครับ
อ่ะวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ